ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
Hello guys what's up dude โอเคฮะ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็คือว่า ชินโดนะครับเขาก็กำลังจะอัปเดตใหญ่กันอีกเช่นเคยนะทุกคน คือมันเป็นอัปเดตที่แบบว่าผมตื่นเต้นกับมันมากเลยนะ คือแบบผมอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้าง แล้วก็มีอะไรใหม่บ้างนะฮะคืออันนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับ โอเค เท่าที่ผมรู้มานะครับ ตอนนี้ก็จะมีในเรื่องของ Sub Ability นะครับ Sub Ability หรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก่อนที่จะไปดู Sub Ability มาดูที่นี่ครับ Sub Ability นะครับ จะมีท่าทางนะครับทุกคน ท่าทางอ่ะผมยังไม่ได้จับจริง ๆ นะครับว่ามันมียังไงบ้างนะครับ คือยังไม่รู้รายละเอียดมันเยอะนะฮะ แต่รู้แค่ว่าเหมือนเป็นการแก้บั๊กหรือว่าเปลี่ยนท่าทางอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ Sub Ability นะฮะทุกคน อย่างเช่นพวก Sub Ability พวกเป็นโหมดอะไรพวกนี้นะครับ อย่างประตู8นะครับ ไม่ตอนแรกอ่ะ มันแปลงร่างมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะทุกคน แต่เดี๋ยวดูนะครับ อัปเดตมาเขาจะมี cutscene มาให้เราด้วยนะครับทุกคน <laughs> คือใครยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ไปติดตามช่องผู้พัฒนานะครับเรียวเกมนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอแล้วก็ไปติดตามแล้วก็ไปดูกันเต็มๆได้เลยนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่อย่างเช่นเราปิดโหมดเปิดโหมดอ่ะมันก็จะมี cutscene ขึ้นมานะฮะ คือเป็นอะไรที่แบบเท่มาก เท่แล้วแบบผมว้าวกับมันมากเลย คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประตูอักขระสาบนะครับ โหมดไรครั้งนี้ แล้วก็สัตว์หางนะครับ ตอนแปลงร่างมันจะเปลี่ยนหมดเลยนะฮะ10หางก็ด้วยนะฮะ แล้วก็พวกโหมดเซียนคามะอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็พวกโจโจ้ แล้วก็ของคริสต์มาสอะไรประมาณนี้นะฮะ คือตอนเปิดโหมดอ่ะมันจะมี cutscene ขึ้นมาแบบแบบเท่อ่ะแบบเท่เกินนะทุกคน เท่จริงครับแบบ ผมว้าวกับมันมากเลย แล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งอัปเดตนะครับที่ ผู้พัฒนานะครับเขาพยายามจะทำให้มันกลับกลายไปเป็นชิโนบิอีกเหมือนเดิมนะครับ คือมันอาจจะไม่ 100% ไปทั้งหมดเลย แต่ว่าผู้พัฒนานะครับเขาก็จะพยายามทำแบบอัปเดตใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ อย่างเช่นหน้าต่างการเปิดเกมเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย มันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะฮะทุกคน มันเริ่มกลับไปสู่ยุคแรกที่เราเริ่มเล่นชินโดหรือชิโนบิกันนะฮะ แล้วนี่เลยครับทุกคนคือพวกกระสุนวงจักรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระสุนวงจักรเป็นมินาโตะเป็นชูริเคนทอสชูริเคนลัดอะไรประมาณนี้นะฮะ คือเขาได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะฮะ เปลี่ยนให้มันกลายเป็นแบบเหมือนชิโนบิเลยทุกคน คือเราเล่นแรกๆอ่ะชิโนบิเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เป็นอย่างนั้นเลย เผลอๆอาจจะเท่กว่าด้วยนะฮะ นี่ครับทุกคน อย่างคูไนของมินาโตะใช่ไหม ปุ๊บปาไปก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ชูริเคนรัดนะครับ ทุกคนดูสังเกตครับ มันเป็นขาวๆแบบเนี้ย แต่เดี๋ยวดูอัปเดตนะครับ อัปเดตเนี้ยจะปล่อยมาประมาณเที่ยงคืนจนถึงตีหนึ่งตีสองตีสามเวลาประมาณนี้เลยฮะ คือมันไม่ชัวร์นะครับว่าผู้พัฒนาเขาจะปล่อยเกมมาตอนไหนนะฮะ นี่อย่างชูริเคนอะไรประมาณนี้ นี่ทุกคนดูครับ มันก็จะเป็นแบบเหมือนแบบคล้ายๆกับเนตรของ ใครนะโอบิโตะนะครับ เนี่ยมันคล้ายๆเลย แต่ว่ามันจะอัปเดตมานะครับ ให้กลายเป็นเหมือนตอน เล่นแรกๆเลยนะทุกคน คือมันจะเป็นเหมือนในอนิเมะเลยเอางี้ดีกว่า คือแบบเท่มาก คือมันมีอะไรหลายๆอย่างเลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นบัตรลายของโบรูโตะนะฮะ บัตรลายของโบรูโตะนี่มันจะเหมือนเป็นร่างคามะทุกคน คืออัปเดตนี้เป็นอัปเดตอะไรที่ผมว้าวกับมันมากเลยฮะทุกคน จริงๆนะคือแบบ มันเหมือนได้กลับไปเล่นแบบเกมเก่าๆที่พวกเราแบบเคยเล่นกันแบบเป็นแสนสองแสนอะไรประมาณนี้นะฮะ คือแบบคิดถึงมากเลย คือผู้พัฒนาเขาพยายามจะเริ่มเปลี่ยนเกมเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนให้มันแบบให้มันเหมือนชิโนบิมากที่สุดนะฮะทุกคน อันนี้ <laughs> ต้องมาลองดูกันนะครับ ผู้พัฒนาเขาบอกว่ามันยังมีอีกเยอะเลยนะครับ ที่เขายังไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่าอัปเดตเนี้ยเขาก็จะทยอยเปลี่ยนให้เราไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พัฒนาให้มันดีกว่าตอนแรกนะครับ ที่มันเป็นอยู่ด้วยนะทุกคน คือแบบ ว้าวมาก ว้าวมากทุกคนครับ คือผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นเก่าก็กลับมาเล่นกันเยอะๆนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็เดี๋ยวผมก็ฝากช่องผมไว้ ไปดูรีวิวได้นะครับว่ามีอันไหนที่เราได้มาแล้วยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับ คือช่องผมทำรีวิวไว้หมดแล้วนะฮะ หรือถ้ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ผมก็จะทำให้ทุกคนดูเลยนะ คือแบบ ผมรักแบบนี้มากครับทุกคน โอเค คือคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะบอกว่าผมคิดถึงแล้วก็แบบตื่นเต้นกับมันมากนะครับ กับอัปเดตที่กำลังจะมา โอเคฮะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ